ไอ้โยครับสวัสดีครับทุกคนผมเองชิคเก้นสกินวันนี้ผมมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ที่ยกแล้วกล้ามใหญ่ อะไรวะ มัด เตะ ฮะ สาบานนะนี่เตะเตะหรือกระทืบตีนเนาะน่าจะกระทืบ เอ้ย ขอต่อยหน่อย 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 เฮ้ย นายนี่เสื้อ ไอเกมนี้มันยกของยังไงวะ อ๋อ ไอยกไอ้นี่ใช่ไหมยกขยะไม่ได้ว่ากูพลังไม่พอกูมีพลังเท่าไหร่นะ พลัง ขี้เกียจดู มันจะเอาของมาจากไหนวะให้กูยกอะไรอ่ะ ฮะให้กูยกเฮีย อะไรวะเฮ้ยมันเอ้ยอะไรอะไร นี่ คนแข็งแรงอ่ะคนแข็งแรงอ่ะเขายกกิ่งไม้กันยกได้ไหมวะไม่ได้วะ เฮ้ยอะไรวะยกนี้ได้ไหมวะเฮ้ยกูอ่อนแอขนาดที่กูยกขนาดยก ขวดน้ำเปล่าๆที่ไม่มีน้ำอยู่ข้างในไม่ได้ บ้า ให้กูยกเชี่ยอะไรบ้างเนี่ยอะไรอะไรวะคุณสองมันนี่คุณบวก ห้ากล้าม <laughs> ไม่ใช่คุณห้ากล้าม แล้ว super luck super เปล่าวะคือช่างไหมเฮ้ยแต่ละอันแม่งต้องการเป็นพันทั้งนั้นเลยเพื่อนมีใครจะให้กูยกอะไรได้มั่ง ให้กูยกอากาศอะ ให้กูยกอะไรให้กูยกอะไรหืม ให้กูอยากรู้ไอ้เหี้ยกูยกอะไรได้มั่งวะกูยกกระดาษอะ เออวะเกมนี้มีกระดาษให้ยกไหมวะ แล้วพวกมึงแข็งแกร่งกันชิบหายคนเลยปั๊บขอพูดหยาบนิดนึงคนเหี้ยอะไรแม่งยกตึกได้ทั้งตึก ด้วยมือข้างเดียว อะไรอะ เบคอนนายทำอะไรอะ ยกกระดาษ ฮะเสียอะไรวะ โอ้โห เฮ้ยไอในนี้แม่งใส่เลยป่าววะเห็นแม่งมีเสียงเหล็กด้วย โอ้โห เอ้ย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 เฮ้ยเป็นไงเบคอนเพื่อนรักนายยกบอล นายยกทีเอ้ยยกได้แล้ว เฮ้ยพลังก็คืนเยอะอยู่นะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ not bad not bad เวลาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วย คือกำลังใจกดไลค์ ตรงนี้ นี่คือคำนี่ไม่ใช่คำขอมันคือคำสั่งไงล่ะ เอ้ยกูนี่ขยันเข้าตัวนี้จริง เนี่ยมันต้องทำหน้าใจเกเรแบบ โทษทีว่าไม่มีกล้ามโทษดีตังไม่พอซื้อ อะไรวะให้กูยก กิ่งไม้ เอ๊ะเอ๊ะอะไรอ่ะ อ๋อมี auto click ให้ด้วย ไอ้เฮ้ยกดตรงไหนวะ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ เอ้าจู่ๆกูยกเอง อ๋อหรือมันยกเองให้อยู่แล้ว น่าจะใช่ ตอนนี้ผมมีพลังมากกว่า จะ2,000แล้วอีกนิดหน่อยก็อะไร ให้กูยกขยะ ขยะ เพื่ออันนี้ไม่ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ อันนี้ไม่ได้เหมารวมนะ โอ้ย ไอ ขอพูดแรงๆนะ ไอ้เหี้ย อะไรวะมันชี้กูให้ไป เออเออเออกูซื้อให้ก็ได้วะ เออ ตอนนี้กูมีเลือดสักประมาณ3,000นี่ไงพลัง3,000ให้กูยกอะไร ให้กูยกลำโพง มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอลำโพงนึงแม่งหนัก 4-5 โลมั้ง อะไรวะ เอากูดิ ใช่ game pass อ่ะ <gasps> 899กูไม่มีตังค์ จบไหม ถ้ากูรวยเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะมาเติมแหลกให้ดูเลย ถ้ากูรวยนะเดี๋ยวกูเติมแหลก ครับเติมแหลกมาสู่ลูกใครครับ เติมแหลกจนแม่ด่า โอ้ shit เอ้ยไหนคนยก โอ้วีมึงยกได้ไงเนี่ย ดูมือดิครับ มือมันยังไม่โดนตึกเลย น่าสงสารจริงๆเลยไอ้คนที่อยู่ข้างในเนี่ย โอ้นี่ไง หมื่นกว่าเลยอ่ะพี่ นี่แหละ ที่เขาจะเรียกว่าดัมเบลที่แท้จริง ไม่ใช่ดัมเบลกระดาษอ่อนๆแบบนั้น มันคูณกล้าภาคเอ้ยทำไมชอบพูดว่าห้ากาบไว้ แล้วก็ขอปิดหน้าต่างมันโคตรรกเลย ค่อยดีขึ้นมาหน่อย เออว่ะ เพิ่งคิดออกมันขายกล้ามได้ใช่ไหม เพิ่งคิดออกว่ะเพิ่งคิดออก เออว่ะ ขายกล้าม ขายกล้าม แล้วก็ได้ตังมา แล้วก็เอาไปซื้ออะไรวะ yes ซื้อให้หมด ซื้อ โอ้ทำไมภาพมันดูมันบอกว่าแบบกูไม่มีพลังมากพอ ขาแม่งจะกระตะเกียบ อ้าว เฮ้ย พลังกูไม่มีให้กูไปยก ไอ้ ให้กูไปยกกระดาษอีกแล้วแต่ทำไมกูดูตัวโตโต สวัสดีเพื่อนขอเซ็ตหยอดได้ไหม พวกเราอ่ะมันเป็นกลุ่มคนตัวโตโต อะไรอะไอ spin เนี่ย อ๋อ spin ไม่ได้หรือ spin ไปแล้ววะ ถ้าเอาไปขายนะ ยังไงยกบาร์ได้แล้ว ไอ้นี่แม่งยกบาร์ ไอ้ แม่งตัวแค่นี้แรงเท่าควาย มันปรับขนาดตัวได้ไหมวะ นี่คือ safe zone ถ้าออกไปมันก็คือตีกันได้เลย อะไรวะให้กู ถ้ากูแบบมีพลังมากพอให้กูไปยกเมือง บ้า คือตัวนี้มันแบบเอาไปขายแล้วมันจะได้แพงขึ้น ต่อไป อะไรวะ ไอ้เหี้ยตีกูเผลอไปโดนเซลล์ ไอ้เจี๊ยแล้วเจี๊ยแล้ว คูณ5กล้าม <laughs> ไม่ใช่5กล้ามอ่ะคูณ5กล้ามอ่ะ อันไงมีกล้ามแล้วมึงคูณอ่ะแล้วมึงยกดัมเบล1ครั้งเหมือนมันยก100ครั้งอ่ะ ต่อไปยกขยะ ขยะ เกมนี้มันปรับขนาดตัวได้ไหมวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ไอ้นี่แม่งยกเครื่องบินเลยเว้ยเฮ้ย VIP มันขึ้นทีละ50,000แต่กูอยากรู้แต่ไอ้พวกตึกที่แม่งยกกันอะไม่รู้แม่งเท่าไหร่ ไอ้กลุ่มเชี่ยนี่มีไว้ทำอะไร ขอไม่เอาถ้ามีตังค์เดี๋ยวค่อยมาซื้อต่อ นี่ไงนี่ไง นี่ไงเนี่ยโอ้โหขึ้นทีละ100เลย นี่ไงขาย แล้วก็ยก อย่างเงี้ยแบบมัน auto click ให้เองอ่ะอย่างงี้ก็แบบ AFK ได้สบายๆเลยครับพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแดก็ร็อกไอ้ส้วมติดก็ส้วมมาเกิด ไอ้นี่แม่งรังแกเด็กใหม่อ้าว ไหนกูลองออกไปดิ จะมีใครกล้าต่อยคนที่มีตามโกโก้ <laughs> แม่งหมัดแข็งชัดๆฉันรู้สึก เหมือนมีพลังใจเกเรวิ่งอยู่ในร่างกาย ถ้ากูเอาไปขายกูจะได้20,000เนี่ยดัมเบล ซื้อเอ้ยไม่ได้ซื้อดิขาย นี่ไงตอนนี้มีตังค์ 46,000เฮ้ย5,000นี่ไม่ใช่6,000กูตกเลขแล้วปะเนี่ย แน่ไงมีไข่ ใช้ในการเปิดสอง เฮ้ 20,000 เลยเหรอ ขอให้ตัวที่ดี ผมไหวผมไหวผมไหวเฮ้ย epic แม่งต่อยทีเข้า70 ล้าน เอ้ย700 ล้านกว่า พ่อมึงเป็นตัวอะไรวะ แม่งแดกเวย์โปรตีนแทมนนแม่ได้ไงวะ อ๋อ ปรับตรงนี้นี่เองเป็นการทำให้เตี้ยลง อะไร Player Hunter น่าสนใจ น่าสนใจ น่าสนใจดีนี่ โอ้น่าสนใจดีนี่ แต่ที่เรารู้นะเอ๊ะมันใส่สัตว์ตรงไหนวะ อือหือ น่ามันใส่ตรงไหนวะ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ปล่อยให้ตัวมันโตโต เชี่ย กูหาที่ใส่สัตว์เลี้ยงไม่เจอ อยู่ตรงนี้วะ นี่ไงเจอแล้ว นี่ไง อุ้ยคูณ4เลยเหรอ อะไรวะ กดรับ กดรับแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย โอ้ คูณ406 6เอ้ย คูณ462กว่า เยอะใช้ได้นี่เยอะมากเลย ได้ตังค์มาอีก100,000ทำไมกูกดแล้วไม่ได้วะ อะไรอะ trade อ๋อไม่ใช่ trade rebirth rebirth ดิครับรออะไร rebirth รู้สึกก้าวมันโตโต แล้วว่าขอปิดหน้าต่างพวกนี้ก่อน แม่งรกหูรกตา นี่ไง strong แต่ถ้ากูออกไปกูเรียกเป็นครี strong แน่เลย อะไรวะ เฮ้ย ได้ยกอันใหม่แล้วครับท่านชม ไหนดูดิ โอ้โห แบบ ยกตั้งนานไม่มีกล้ามแม่งไขมันล้วนๆ นี่ไงขายได้มา300,000ไหนไปลองไปสุ่มไข่ตัวโน้นดิว่ามันใช้เท่าไหร่ มันอาจจะใช้ไม่เยอะ เอ้ย ได้นะเนี่ย ได้นะแม่ง โอ้ นิสัยไม่ดี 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 นี่ไง เดี๋ยวซื้อไอโอ้ เฮ้ยทำไมมันแพงจังวะ ไม่ซื้อแล้วโคตรแพงเลย อะไรวะ สถานี เอ้ย สถานที่ต่อไปกูโดนต่อยแน่นอน <laughs> ถ้ากูออกไปปุ๊บ โดนต่อย แต่ลองเอาไปขายดูดิว่ากูจะได้สักเท่าไหร่ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปต้องใช้ 5,000 นี่ไง ไป reset ต่อไปที่ต้องใช้คือ 10,000 โอเค 10,000 ละ โอเค ต่อไป 50,000 เฮ้ย อย่างนี้ก็ยืน rebirth ชิวๆดิ มัน ให้กูยกกล้อง กล้องเจ๊งๆ อะไรอ่ะ ถ้าออกจากเขตนี้ก็ควรเหมือนเดิม หรือกูต้องกำจัดออกไป กูน่าจะตายก่อน กลับเข้าสู่บ้านแสนอบอุ่น หรือเปล่า ก็ไม่รู้ reset ได้อีกแล้ว ชิวชิว อย่างเงี้ยอยู่ได้ทั้งวัน อันนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าผมมี Robux เดี๋ยวผมจะเติมแต่เลือดทำไมเลือดกูเหลือกระตึงหนึ่งวะ เอ้ยมี1 ล้าน นี่ผมมี1 ล้าน โอเค ไอ้เหี้ยแม่งคุมกำเนิดกู ไม่ตึงหรอกไอ้พวกคุมกำเนิด แม่ง ดูดิคนอยู่ใน safe zone โคตรเยอะเลยอ่ะ นี่ไงค่าพลังแบบ ไม่รู้ในกล่องมีหรือเปล่าไหนลองซูมนี่ไม่มีมึงยกอะไรวะมึงก็ยกกล่องนั่นแหละแต่ในกล่องมันไม่มีเหี้ยอะไรเลย เนี่ยแบบคูณ9 5%เอ้ย5เฮ้ยคูณ5แล้วก็คูณมันนี่อีก2แล้วก็คูณโชคอีก2แล้วก็คูณช่างมันเถอะ มันบอกว่าคูณโชคเอ้ยมันคูณโชคเอ้ยเอ้ย นะแบบมันเพิ่มโชคให้คูณ2ไงแต่มันไม่เอ้ย ได้นะ รีเบิร์ด ต่อไป250,000เดี๋ยวรอไปสุ่มว่าจะได้ตัวเปลี่ยนอะไรหรือจะโดนคุมกำเนิดแทน พิมพ์อะไร เย่ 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 กูอยากออก เอ้ยมันไปแล้วกูไปแล้ว รีบไปครับรีบ เฮ้ยแม่งสแปมเอ้ยไม่ใช่แปมนี่แคมป์เขาเรียกว่าแคมป์ แม่งแคมป์อ่ะแม่งจะไปซื้อไข่อ่ะแม่งซื้อไม่ได้อ่ะไอ้เนี่ยไอ้เกาะส้วมมาเกิดบอก ขอบคุณมากไอ้เกาะส้วมมาเกิดที่สามารถข้ามมาได้ไอ้นี่ต้องใช้ Robux ไว้เฮ้ยแค่กูจะสุ่ม triple อี triple แบบทีละ3ฟอร์มไม่ได้แล้วไงวะทุกอย่างต้องเป็น Robux ไอ้ตู้เป็ดนี่ต้องจ่าย100 ล้าน ขอโทษครับผมจะไม่ยุ่งร้านนี้อีกแล้ว เอ้ยอะไรอะต่อไปไม่ให้กูยกเชียอะไรอีกวะ อ่ะ20,000ไม่รู้ว่ากูได้อะไร อ๋อยิมแคท เอ้ยดวงกูหายไปไหนมันต้องได้ระดับหายากที่สุดในตู้ ไม่ต่างกัน กูอยากได้พึ่งอ่ะอยากได้พึ่ง อยากได้พึ่งไม่อยากได้ตัวกระจอก <gasps> ไม่ใช่เว้ย กูบอกว่ากูอยากได้ผึ้งผึ้งผึ้ง โอเคกูไปละ เดี๋ยวปั๊บ เอ้า ไอตัวนี้มันต้องใช้5ตัวในการคราฟ เพราะฉะนั้นสุ่ม ยาวๆ มันชี้กูไปยกอะไรยกต้นไม้เหรอ เชื่อว่าไปเอาต้นไม้ก่อนแล้วค่อยกลับมายกที่เดิมเข้าใจ ทำไมหมดโอ้ย ถ้าอย่างนี้แล้วกูจะฟาร์มยังไงวะ ฟาร์มยังไงอยู่ไม่สุข เฮ้ย นี่ครับถ้าผมโดนฆ่าอีกรอบผมจะย้ายเซิร์ฟถ้ามีเซิร์ฟวีผมก็จะ ไม่รู้ว่าถ้าเซิร์ฟวีฟรีหรือเปล่าต่อไปให้กูยกรถ 7K จังตึงเปียะ อ้าวเฮียแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย reset ได้ไหมวะไม่ได้ด้วย เฮ้ยใครก็ได้ช่วยผมที ใครก็ได้ ตำรวจ โอเคเดี๋ยวผมจะย้ายเซิร์ฟถ้ามีเซิร์ฟ VIP ผมจะรีบสร้างแล้วผมก็จะไป3 3 2 1 let's go สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้แบบอะไรแบบนี้ผมจะเซิร์ฟมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟที่คนน้อยมากๆเลยตอนนี้ผมในเซิร์ฟวีของว่ามี1 2 3 4 5 6 7มีแค่7คนเท่านั้นเองบอกเลยไม่ได้เยอะมากไม่ได้น้อยมากกำลังพอดีเป๊ะ ตอนนู้นแม่งยกอะไรกัน โอเค อ๋อโอ้โหเพิ่มทีละ40,000นะคะพี่น้องบอกเลย โอ้เยอะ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  มันจะ auto ให้กูไหมวะ โอ้ไม่ auto ให้แล้วหรอ อะไรนี่ไง นี่ไงมันต้องกดตัวอ๋อรู้แล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชมต้องกดตรงนี้เป็นการ auto click ไม่ต้องไปแบบไอ้พวก macro อ่อนๆหยอกหยอกหยอก โอ้ผมมี9 ล้านเลยโคตรเยอะโคตรเยอะ ไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวไปสุ่มไข่ดูอะไข่ไม่กี่ไข่นั้น100 ล้านไม่ใช่อุ้ยอีกยาวเลยไม่ต้องทำหลาย EP แน่ๆเลยไม่ก็ฟาร์มหลังใหม่ ผมขอยอดไลค์เยอะๆไม่ถ้ามาให้ไลค์ผมจะตามคุณไปถึงบ้านนี่ไม่ใช่คำขอมันคือการบังคับ เซล โอ้ผมมี17 ล้าน โอเคโอเคตอนนี้ผมจะ reset แล้ว ขาดอีกแค่100,000โอเค reset เอ้ย rebirth เย้ บอกเลยตึงปี๊ะ ดูที่ต่อไปถ้ามีหนึ่งพลัง1 ล้านมันจะยกอะไรได้มั่งอยากรู้อยากรู้อยากรู้ เนี่ย อ๋อ นี่โอเคต่อไปให้กูไปยก แทงอ๋อไม่ใช่แทงน้ำ ไอ้แทงน้ำต้องการ18 ล้าน โอเคเยอะมากอันนี้โอ้โหตึงเปี้ย อันนี้มันต้องใช้ 999,999 เป็นการปลดล็อกในการยกบาทฮะไม่ใช่ด้วยยกรถไอ้สีชมพูนั่นแต่ทำไมมันไม่ปรับเป็นอันนั้นวะอันนั้นมันดูเบากว่าอันนี้นะ ต้องใช้ 6,000 ล้าน ในการยกไอ้เฮียนี่ ใช่ทุกคน อีกหน่อยเดี๋ยวผมก็จะปิดแล้วไว้เลยรำคาญไอ้ไม่ใช่เฮียไม่ใช่รำคาญขี้เกียจตัดคลิป เข้าใจ นี่ไงตอนนี้ผมสามารถ rebirth ได้แล้วแต่ผมขอไปยกของที่หนักกว่านี้ เหมือนกันรถคันเดียวกันเปล่าวะ มันก็คันเดียวกันเปล่าวะแค่ไม่เปลี่ยนสีทำไมวะเฮียสีหนักเหรอ นี่ไงยกทีละแสน บอกเลยเยอะแล้วก็ตึงไปอะ อะไรเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยกูกดแล้วเนี่ย เนี่ยกดแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย หลอกลวง นี่ไงตอนนี้มีพลังสักประมาณจะสัก3 ล้านเดี๋ยวผมอาจจะไปขายดูได้ว่าจะได้เท่าไหร่โอเค อู้ เฮ้ยเยอะใช้ได้อยู่นะเยอะใช้ได้อยู่นะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไอ้นี่มันลอยได้ bad boy bad ตรงไหนวะ มันยกตึกขนาดนี้สงสารคนข้างในบ้างเถอะ โอ้ นี่ไงนี่ไงโอเคโอ้ได้แค่นี้เอง เอา ถ้าผมยกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็แบบ ถ้ายกได้อย่างนึงคือจบคลิปเลยนะแบบขี้เกียจตัดละ โอเคครับตอนผู้ชมตอนนี้บอกเลย เนี่ยมันเพิ่มทีละแสนมันก็เยอะมากเยอะมาก มันตึงเปี้ย สักประมาณ10 ล้านน่าจะยกอะไรได้นะ ที่ไม่ใช่พันล้านนะ เฮ้ยอยากลองต่อยกับไอ้เป็ดนี่ว่ะขอลองหน่อยดิโอเคอันนี้ต้องการเท่าไหร่6 ล้านโอเคพลังเขาเยอะกว่าผม เออว่ะเอาไปถึง6 ล้านไหมเอาแบบให้ตึงเปี้ยๆไปเลย ผมมีพลังอยู่แค่4 ล้านตอนนี้5 ล้านแล้วเฮ้ยจะ6 ล้านแล้วว่าจะ6 ล้านแล้วจะ6 ล้านแล้วเย้ เอ้ยจะ6 ล้านแล้วจะ6 ล้านแล้วจะได้ยกแท็กเตอร์ yes ว้าว มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก ไอ้ตัวเนี้ยดูดิว่าจะเพิ่มจริงหรือเปล่าไหนดูดิ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะเลย นี่ไงนี่ไงนี่เนี่ยเดี๋ยวลองไปขายดูดิว่ากูจะได้เท่าไหร่กันเชียว เฮ้ยมันต้องได้ดีเฮ้ย100 กว่าล้านเลยอ่ะพี่ ไหนผมลองไปสุ่มดูดิ ถ้าสุ่มได้ตัวดีถ้าสุ่มได้ตัวดีๆนะ บอกเลยตามนั้นคือจบ เลิกยกก่อนไอ้พวกดัมเบลกำกำไหน ไอ้ไข่เนี่ย ดูดิว่าคุณจะได้เท่าไหร่กัน เอ้ยไม่ใช่ดิ มีแพนด้า มีแพนด้า กูต้องได้เสือ เสือ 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 แพนด้า แปะมึงอ่ะ เอ้ย อย่าไปด่าเขาอาจจะดีก็ได้ ขยะ เอ้ยหยอกหยอกหยอกให้ใช้ใช้ใช้ไปเถอะ โอเคครับนะสำหรับวันนี้นะก็แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้bye bye นะครับ อย่าลืมติดตามชิคเก้นสกินที่ไม่ใช่คำขอมันคือการบังคับ